แกงเขียวหวานหนอนชาญชัย วันหนึ่ง มีตาและยายคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ในบ้านหลังเก่าๆหลังหนึ่ง ทุกๆวันตาและยาย มักจะทำอาหารกินเองอยู่เสมอ วันหนึ่งมีเด็กที่ตรงข้ามบ้าน นำเครื่องปรุงอาหาร มาให้ตากับยายทุกวัน ซึ่งเครื่องปรุงนี้เป็นเครื่องปรุงวิเศษ ที่แทบจะน่ากินที่สุดในโลก คืนหนึ่ง ยายลุกออกมากลางดึกเห็นกับข้าวแกงเขียวหวานที่ครอบฝาชีไว้เบี้ยวๆเลยจะไปจัดจานให้ตรง ทันใดนั้น ในชามกับข้าว มีแต่หนอนยึกยือแมลงแปลกๆในถ้วยในชามเต็มไปหมด และหนอนทุกตัวก็พุ่งเข้าไปในปากยาย ยายตะโกนเสียงดังจนตาต้องลุกขึ้นมาดู เมื่อตามาเห็น ตาก็โดนหนอนแกงเขียวหวานกินเลือดกินเนื้อไปอีกคน จนท้ายที่สุด เด็กข้างบ้านที่ตายายเห็นทุกวัน เป็นผีเด็ก ที่ก่อนตายโดนพ่อแม่ยัดหนอนยึกยือเข้าไปข้างในกับข้าว ก่อนจะหนีออกไปจากบ้าน จบตำนานแกงเขียวหวานหนอนชาญชัย